ตรงนี้ค่ะตรงนี้เอา marker มานิดนึงครั้งแล้วเราแก้ฝั่งนี้ <laughs> ก็วันนี้เราเดี๋ยวเราจะมา correct กันในส่วนของตรงบริเวณนี้นะครับที่บุ๋มกว่านะครับแล้วก็ตรงบริเวณนี้นะครับเพื่อทำให้กลับมาแบบได้มุมที่สวยนะครับแล้วก็มี curve เท่ากันทั้งสองฝั่งครับผมแต่ว่าการฉีด HA filler บริเวณหน้าผากเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นบริเวณที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความชำนาญแบบอย่างมากเลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสเกิดเรื่องของการเข้าเส้นเลือดได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกวันนี้ที่เราจะทำเนี่ยเราจะทำผ่าน blunt cannula คือเข็มทู่นะครับอันที่2ก็คือเราจะฉีดอยู่ในชั้นที่ปลอดภัยที่สุดนะครับก็คือชั้นที่เรียกว่าอยู่เหนือกระดูกกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูกันครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการฉีดยาชาก่อนนะครับซึ่งปกติก็ ถ้าเกิดเป็นตรงบริเวณหน้าผากเนี่ยเราทำได้2อย่าง1ก็คือบล็อกเส้นประสาทกับอันที่2ก็คือการฉีดเฉพาะจุดทีนี้เราทำเป็นเฉพาะจุดเนี่ยเราก็สามารถฉีดเป็น local หรือว่าเฉพาะจุดได้ก็พอนะครับ ชั้นที่เราฉีดนะครับตอนนี้เราฉีดอยู่ในชั้น layer ที่4เราเรียกว่า loose areolar tissue นะครับเป็นชั้นที่อยู่เหนือกระดูกนะครับซึ่งเป็นชั้นที่ ถ้าสำหรับผมเองเนี่ยผมชอบที่สุดเพราะว่า1 product เนี่ยจะอยู่ลึกความสัมผัสนะครับคือ feeling การ touch เนี่ย มันจะได้เหมือนกับ ความเป็นธรรมชาติเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือจะแน่นนะครับแล้วก็เป็นชั้นที่ โอกาสที่ตัวฟิลเลอร์เนี่ยจะเคลื่อนตัวเนี่ย น้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นคือเป็นชั้นที่เราจะปั้นหน้าผากขึ้นมาได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะมุมจากมุมนู้นมาก็จะเห็น curve ที่แบบสวยเนี่ยโค้งเท่ากันหมดเดิมตรงนี้บุ๋มตรงนี้บุ๋มนะครับก็อันนี้เป็นการเรียกว่าเติมเต็ม touch up นะครับในบริเวณที่ยุบหายไปนะครับ